ทำลายทุกอุปสรรค ปราบสิ่งชั่วร้าย ให้ชีวิตพบเจอแต่ความสำเร็จ คลิปนี้ Nahmmoei พาทุกคนมาที่ปราสาทนครหลวง จังหวัดอยุธยา เพื่อมาไหว้พระพิฆเนศปางชนะมารนั่งบนหัวกะโหลกที่มีอายุเก่าแก่ถึง 300 ปี เป็นสถานที่มูอีกที่ที่จะว่าไปก็แอบมาบ่อยจนนับครั้งไม่ได้แล้ว แต่ว่าไม่เคยได้ทำคลิปเลย คิดว่าครั้งนี้ถึงเวลาแล้วแหละ ที่จะเป็นสะพานบุญชวนทุกคนไปไหว้ขอพรกันที่นี่สำหรับใครที่นับถือพระพิฆเนศอยู่แล้ว ไม่อยากให้พลาดการมาที่นี่ เพราะว่าถือเป็นที่ที่ติดท็อปเรื่องการมาขอพรกับองค์พ่อ แล้วได้กันกลับไปอย่างล้นหลาม จนผู้คนแห่กันมาอย่างมากมายทำให้เจ้าหน้าที่จะต้องจัดสถานที่ไหว้ให้เป็นระเบียบมากขึ้น ถ้าใครยังไม่เคยมาสามารถทำตามคลิปนี้กันได้เลยหนึ่งเลยคือไปถึงแล้วก็จะไปซื้อดอกไม้ธูปเทียน เพื่อมาไหว้องค์พ่อที่ตั้งอยู่ด้านหน้ากันก่อน ตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่สามารถจุดธูปเทียนขอพร และก็นำของมาแก้บนได้ เพราะเมื่อถ้าเราขึ้นไปด้านบนปราสาทแล้ว ทางเจ้าหน้าที่จะไม่อนุญาตให้เราจุดธูปเทียนเด็ดขาด เพราะว่าด้วยที่ปราสาทเป็นสถานที่เก่าแก่กว่าหลายร้อยปีทำให้จะต้องมีการระวังไม่ให้เกิดอันตรายได้ และเมื่อขึ้นไปถึงด้านบน ตรงนี้จะเป็นจุดไฮไลท์เลยก็ว่าได้ ผู้คนจะต่อแถวกันไปขอพรกับองค์พ่อ เราควรจะต้องเตรียมเงินสดแบงค์20กันไว้คนละ2ใบ ขั้นตอนคือให้เรานำแบงค์20ออกมา2ใบ ขอพรอธิษฐานเรื่องที่ต้องการชัดเจนเพียงหนึ่งเรื่อง ควรเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ภายในระยะเวลาสั้นๆไม่เกิน3เดือน มีวันเวลาชัดเจน เมื่อขอพรเสร็จนำเงินวางไว้ที่ด้านหน้าองค์พ่อ และนำแบงค์20 1ใบดึงกลับมาเก็บไว้ที่ตัวเรา เหมือนเป็นเงินขวัญถุง เสร็จแล้วสั่นกระดิ่งให้เสียงดัง เพื่อส่งสัญญาณให้กับเทวดาเบื้องบนรับรู้ถึงพรที่เราขอไป เท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จขั้นตอน และอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดเลยก็ไม่ได้ นั่นคือเรื่องของความสวยงาม เหล่าองค์เทพเทวดาท่านชอบความสวยงาม เวลาเราไปไหว้ขอพรก็ควรที่จะแต่งตัวสวยๆไปเพื่อให้ท่านสะดุดตา อย่างครั้งนี้เมย์ชอบชุดที่ใส่มาก มันดูมีความเป็นไทยผสมกับความทันสมัย และก็สำเร็จรูปสามารถนำมาใส่ได้ง่าย พิกัดร้านนี้เลย ใครที่จะไปงานบุญใดๆ ไปหาตำกันได้ ใส่ออกมาแล้วจะดูออร่าสุดๆ มีให้เลือกหลายไซส์หลายสีเลย และคลิปหน้า Nahmmoei จะพาทุกคนไปเดินทางสายมูที่ไหน ก็ฝากติดตามช่องประติดเตียวกันไว้ด้วยนะ